ยังอยู่กับพวกเราวาสนาคอมโบรำวงสายย่อโซนอีสาน ชื่นใจไหมจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับรายการกั๊ดอกปาแอ่ว วันนี้ค่ะ วันนี้น้องใจการเองนะเจ้า วันนี้น้องใจการมากับน้อง
เมียเราดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ เฮาอยู่กั๋นตี้งานปอยหลวงบ้าน
บ้านธิ
บ้านธิ ของงานปอยหลวงบ้านธิ วันนี้เฮามาหยังก่อ ฮอมปอยนะเจ้า ว่าหยังก่อ ไอ้ ก่อนเฮาจะมาฮอมปอย เฮามาฮู้จักกับคุณแม่ก่อน
คุณแม่นีน่า เจ้า เจ้า เจ้า
อันนี้คุณแม่
เจ้า นีน่าเจ้า
มาจากตี้ไหนคะ
นีน่ามาจาก อายุเท่าไหร่เจ้า 22 เจ้า
อ๋อ แล้วค่ะ อันนี้เปิ้นกิ๋นน้ำส้มปอยกั๋นเนาะ
น้ำส้มปอยเจ้า
แล้วก็กิ๋นน้ำ
ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะเจ้า น้ำส้มปอยเจ้า
ว้าว บ้านเฮา ยังเป็นคนเก่า บ้านเฮา จบแล้วนะเจ้า ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
ว้าว ว้าว
รักชูนิรันดร์แค่นั้น
ร่วมกันช่วยกันร่วมกันโยกร่วมกันโยก เฮ้ย It's so easy when you want to make a bed. Anybody on the east of this land, then you could get to be yeah. Everybody understand. Ooh, it's the ear on the top of Africa to America to
และชาโด
โก๋สามช่า
ยาวไปครับ ยาว
Oh no! Wow! มีรถยนต์ขี่บนถนนปลอดโปร่ง แต่อ้ายมันจะละต้องคนงามบ่บงเลยบ่สนใจ เอาอย่างใดต่อดีท่าน หนุ่มลำปางฟังเมียตามคำขอท่านสักเพลงครับ
เอวังโหตุ ดีหลา จะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดี สิริสุภมังคละอันวิเศษ เหตุนั้นหมายมีปรมมูลศรัทธาแม่สุข ปัญโญใหญ่ก็พร้อมด้วยครอบครัวก็สนองคงไว้ตกแต่งไปพร้อมน้อมนำมายังต้นโพธิ์ตาลต้นนี้ เพื่อจะถวายเป๋นตานไว้ยังวัดบ้านธิหลวง ว่าฉะนั้นแต๊ๆ ดีหลี บ่เต้าแต่นั้น กุศลบุญพิสันทราศีนีนามีมาก ไปแผ่ให้ถึงแก่พญาอาทัพพา พระเจ้าทั้งแปด พระเจ้าแหวนไปมาในโลกา 12 ราศี มีต้นว่าพระอาทิตย์ มีรัศมีแก่กล้า พระจันทร์หลักนาสุขุมาล อังคารวิเศษ พุธเพศพรศรี พฤหัสบดีเลิศล้ำ ศุกร์พร่ำผิวขาว โสรีพาลายซ้ำ พฤหัสพร่ำใจดำ เลิศจำคือแห่งโลกา เอาว่าข้าเก้านักขัตฤกษ์ เจ้า
ล้านนาไทยกว้างใหญ่ไพศาล
เป๋นเผ่าพันธุ์ พอตั้งไปแล้วมาพบ พอตั้งมาพบ
ย